รักข่าวรักเราชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ เอส เอ็ม อี บุญชูกมุทมาโนชเจ้าเก่า รายงาน ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ เอส เอ็ม อี News Report นะครับโดยกับผมบุญชูกมุทมาโนชนะครับวันนี้ เราก็มาพบกันครับด้วยความคิดถึงนะครับ ที่ผมได้ห่างๆไปนะครับโดยที่ไม่ค่อยได้ รายงานเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้า ของการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของครับเป็นรถไฟทางคู่นะครับ หรือว่าพี่น้องเรามักจะเรียกว่ารถไฟ ทางคู่ล้านนาตะวันออกนั่นเองนะครับก็โดยมาจากว่าผมเองนั้นก็ ต้องไปซื้อที่ดิน แล้วก็ไปสร้างบ้านสร้างร้านใหม่เหมือนกันนะครับดังนั้นผมเองก็ไม่ค่อยมีความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานก่อสร้างครับ ก็ให้เวลาและก็ดูแลนะครับตอนนี้งานก็บรรลุไปแล้วประมาณสัก ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ ก็พอมีเวลานะครับที่จะ มานำเรียนและก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆเช่นเคยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับนะครับที่กรุณาได้โทรมาหากันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทำไมเงียบไปแล้วก็บางท่านก็ไลน์มาถามด้วย ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับที่ยัง รักและก็เป็นห่วงกันครับน้ำใจของ เอฟ ซี นะครับจะอยู่ในหัวใจของผมเนี่ยครับตลอดไปเลยทีเดียวนะครับ ผมมี ประเด็นนะครับที่อยาก จะมานำเรียนท่านอยู่สองประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกนะครับมีเพื่อนสมาชิกได้มาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการอุทธรณ์ครับ ผมก็ได้สอบถามถึงงานเอกสารแล้วปรากฏว่าอะไรไหมครับที่น่าเสียดายมากก็คือว่า ไม่ได้ถ่ายสำเนาเอกสารเช็ค ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเอาไว้ครับอันเนี้ยมันก็จะผิดเงื่อนไข ผิดข้อตกลงครับ ไม่สามารถ ที่จะนะครับที่จะเข้าสู่กระบวนการอุทธรณ์ได้นะครับดังนั้น ย้ำนะครับว่าท่านใดที่ ได้รับเช็คมาแล้วนะครับกรุณานะครับถ่ายสำเนาไว้ทั้ง สองสาม ใบนะครับและเก็บไว้ให้ดีด้วยนะครับ ถ้าหากว่าท่านจะเข้าสู่กระบวนการอุทธรณ์ ตัวนี้ก็คือเป็นเอกสารสำคัญอันหนึ่งนะครับ อันที่สองครับ ในเรื่องของการรื้อถอนเนี่ยนะครับ สำหรับอาคารใหญ่ๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเพราะว่าจะมีบริษัทใหญ่ๆเข้ามาดูแลคงจะทราบกติกาดีอยู่แล้วสำหรับ บางท่านที่เป็นบ้านธรรมดาบ้านชั้นเดียวนะครับพื้นที่ไม่เยอะ ไม่ได้หมายความว่าท่านจะอยู่ดีๆนะครับไปทุบเลยไม่ได้นะครับ ท่านต้องไปขออนุญาตนะครับในการรื้อถอนจาก เทศบาลของท่านอบต.ของท่านด้วยนะครับ และเมื่อได้รับใบอนุญาตแล้วจึงเข้าสู่ กระบวนการรื้อถอนได้นะครับแล้วก็การรื้อถอนนั้นท่านก็ควรที่จะให้ผู้ที่มีความชำนาญโดยเฉพาะมารื้อถอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องล่ำลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับทุกท่าน เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ต ชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ เอส เอ็ม อี บุญชูกมุทมาโนชญ์รายงาน